นี้วันหยุด มีเวลาจัดการกับเรื่องทรายแมว Biofilter ทรายแมวข้อดีก็คือ สามารถ ล้างแล้วเอานำกลับมาใช้ได้ใหม่ วิธีง่ายๆก็คือ เอา อึแมว ตักออก เป็นปุ๋ย โดยที่ เหลือทรายไว้ ส่วนที่เหลือก็คือ เยี่ยวแมวซึ่งมีแก๊สฉุนมาก ซึ่งปกติทรายทั่วไปก็ต้องตักทิ้ง ก็เติมใหม่ แต่ถ้าเป็น ไบโอฟิลเตอร์ เรานำกลับมาใช้ได้ใหม่ โดยล้าง ปกติก็คือเอาน้ำแช่ไว้สัก1 ชั่วโมง คือยังไงเนี่ยขี้แมวต้องเอาออกหมด เพราะว่าเอาไปเป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นขี้แมวเป็นก้อนใหญ่ เราก็ต้องไม่ให้อยู่เป็นภาระ อันนี้ก็ถือว่า ทรายนี้จะแห้ง นะครับแต่ว่ามันมีเยี่ยวแมวอยู่ข้างใน ก็มีส่งปีกนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำ เตรียมก๊อกน้ำ เปิดก๊อกน้ำ ก็ใส่ สังเกตดูว่าเยี่ยว แมวจะลอยขึ้น สีเหลืองๆนี่นะใช่เยี่ยวแมวหมด แล้วก็ทิ้งไว้ ก็เอา อันนี้คน นะครับ ซึ่ง ต้องการให้น้ำซึมเข้าไปใน เนื้อไบโอ แล้วก็ เยี่ยวแมวก็จะ โดนน้ำ ดันออกมาอยู่ภายนอก เอาละขั้นตอนที่1ก็คือเทน้ำที่เป็นเยี่ยวแมวออก สังเกตดู ที่ออกเนี่ย จะเป็นเยี่ยวแมวสีเหลือง ครับแล้วก็ เอาละล้างเสร็จแล้ว ล้างอีกรอบหนึ่ง ครับ เพราะว่าเยี่ยวแมวเนี่ยจะเยอะมากเพราะว่าเรา ประมาณ 2-3 เดือนจะล้างทีหนึ่ง นะครับ แต่นั้นทรายแมวของ Biofilter นี้ ซื้อครั้งเดียวอยู่ได้นานเลย หลายปี จนกว่าเราจะเลิกใช้มัน สังเกตดูฮะฝั่งนี้ เริ่มใส ฝั่งนี้เป็นเยี่ยวแมวที่เริ่มขุ่นอยู่ เราต้องทำยังไงก็ให้น้ำนี้เข้ามาคน เสร็จแล้วก็ เททิ้ง ที่ออกไปสีเหลืองๆเป็นเยี่ยวแมวเท่านั้นเลย เอาละ ล้างอีก ล้างอีกจนกว่า เห็นไหม ซึ่งก็จะมีสีเหลืองๆออกมาอีก แล้วก็แช่ทิ้งไว้ แล้วก็เอาอันนี้ไปตากแดด นะครับ ตากแดดให้แห้ง เนี่ยแก้วนี้ ก้อนนี้เป็นแก้วขี้แมว เสียดายมันไว้เป็นปุ๋ย นะครับเสร็จแล้วก็อันนี้ก็โคน ฮะ จะมีสีเหลืองๆออกมาอีกนั่นคือเยี่ยวแมวที่สะสมไว้ และยังไงเราทิ้งไว้ก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง ก็จะมีออกมาอีกก็เททิ้งก็ล้างอีกทีนึง เสร็จแล้วก็ไปตากแดดก็ไปใช้งานได้เลย